สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมโอมคงทีเฮดนะก็ เราอยู่ในเกม Kicking Legend ที่มันอัปเดตเร็วมาก ซึ่งผมไม่ได้อัดไว้นะ ผมเล่นอัปเดตที่แล้วแต่ผมไม่ได้อัดไว้นะ ผมก็ได้ Exotic มารวมเป็น Golden เลยอะทุกคน แล้วก็วันนี้อัปเดตอีกแล้ว มันอัปเดต2วันติดกันเลย 2รอบเลยเกาะใหม่อ่ะ อัปเดตอ่ะ 2.5 SX ใครใหม่ใครอะไรเอ่ยวูได้ Exotic กันแล้วเหรอดวงดีกันจังอ่ะหนึ่งดูการคูณผมว่าน่าจะคูณเยอะนะเนี่ย20 ทีเอ้ย20คูณ4ได้80 80โอ้เท่ากับอันนี้เลย เท่ากันเลยเนี่ยเราก็จะมารีวิวและเปิดไปเรื่อยๆช่วงนี้ผมก็จะไม่ได้อัดคลิปนะ เดี๋ยววันจันทร์ถึงศุกร์ผมต้องไปโรงเรียนนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะ บ๊ายบายครับ รักทุกคนนะ